สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้อมซ่าสิมาเปลี่ยนกระถางเอ่อดอกเอ่อว่านเศรษฐีจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกเอ่อสังเกตได้ว่าที่เขาเอ่นว่าเศรษฐีเรือนนอกถ้าพี่น้องสังเกตเห็น ขอบใบสีขาวของเขาเดี๋ยวป้อมซ่าสิให้เบิ่งชัดๆขอบใบสีขาวของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านนอก เขาก็เลยเอิ้นอ่าอ่าเศรษฐีเรือนนอก ถ้าเป็นเศรษฐีเรือนในก็สิเป็นอ่าสีขาวนั่นอยู่ข้างในเอ่อสีขาวนี่จะอยู่ตรงกลางจ้ะเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนกลางก็มีอีกบางบางบางเว็บเขาก็ลงว่าคันคันเป็นเรื่องกลางนี่สีขาวสิอยู่ตรงกลาง แบบว่าชัดเจนสิเห็นเส้นสีขาวที่อยู่ตรงกลางอย่างชัดเจน อันนี้ปอมซ่าเบิ่งสังเกตเบิ่งกระถางรากมันออกคักแล้วแล้วปอมซ่าสิมาเปลี่ยนอ่ากระถางแล้วก็ปอมซ่าสิปลูกอันนี้ใส่กระถางเดียวกันปลูกเพิ่ม เนี่ยอันนี้คือต้นแม่เขาจ้ะพี่น้องนี่ต้นแม่เขาแล้วปอมซ่าก็ตัดไหลมันออกมาอ่าเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งไหลมันจะเป็นแบบใดนี่ เนี่ยตัวเนี่ยดอกเขาจากนั้นเขาก็สิกลายเป็นไหลเป็นไหลขึ้นยาวลงไปแล้วก็เป็นไหลเป็นลูกของเขาแล้วเขาก็ตัดเอาตัดเอาไหลของเขามาแล้วปอมซ่าก็จุ่มน้ำไว้ละรากเขาออกเท่านี้แล้วรากเขาออกจุ่มน้ำไว้ก็สามอาทิตย์คือเดือนนึงก็ว่าได้จ้ะพี่น้องคือจุ่มไปเพื่อนบ่ไปหยังเพราะว่าเขาอยู่น้ำน้ำได้ถ้าเกิดว่าเขาบ่ปลูกลงดินแล้วเขาก็จุ่มน้ำได้แบบนี้ไปว่างไปว่างบนโต๊ะบนหยังก็ได้โอเคจ้ะเขาก็บ่ได้แบบว่ามักแดดขนาดใดบอมซ่าสิมาเปลี่ยนอันนี้แล้วก็ปลูกอันนี้ร่วมกันจ้ะพี่น้องเนี่ยเพราะว่าอ่าดอกไม้เขาต้องดูแลจ้ะพี่น้องเขาซื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วโอ้โหแป๊บเดียวรากเนี่ยรากเบิ่งเต็มเลยแป๊บเดียวรากเต็มจ้ะพี่น้องเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ทำการเปลี่ยนโอ้โหทำไงล่ะคะเนี้ยแล้วบอมซ่าจะต้องตัดรากเขาตัดรากเขาออกรากแน่นมากขออนุญาตใส่มีดได้จ้ะพี่น้องต้นแค่นี้เบิ่งเอาพี่น้องรากเขารากหลายนี่แหละทำไมเราถึงเราถึงต้องเปลี่ยนเพราะถ้าเกิดว่าดินเขาบ่พอหรือหยังเขาก็ต้องเปลี่ยนเขาใหม่ อ่ะอันนี้ก็เอา อันนี้ใส่ลงไปเลย ดินก็ซื้อมาเป็นดินนะ จากร้านเขาโดยปกติทั่วไปจ้ะพี่น้องดินปุ๋ย ดินสำเร็จ ที่เขาขายจากร้าน อันนี้ก็ใส่ดินโดยทั่วไป อันนี้แล้วป้อมซ่าก็สิปลูกแจมลงไป อันนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งจ้ะ มันก็สิ ช่วยในการฟอกอากาศ แล้วก็ให้ความสวยงามด้วยลักษณะสี ใบ ของเขา ความอ่อนช้อยเขาก็สิแบบว่า ย้อยลงตาม สังเกตเบิ่งเขาก็สิย้อยเป็นพุ่มลง อย่าลืมนะบ้านใครที่มีต้นไม้ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วทำไมมันไม่สวยเนี่ย ต้องออกมาเบิ่งจ้ะพี่น้องแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเขาก็ต้องซื้อดินมาเปลี่ยนกระถางให้เขา เพราะจั่งใดถ้าเราไปซื้อใหม่ มันก็งามแล้วก็แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้คือเก่า ถ้าเราบ่บำรุงเขาบ่ดูแลเขานะ มันก็จะสวยมาจากร้านเขานั่นแหละแต่พอสักพักหนึ่งเราก็ต้อง เอ่อดูแลเขาหน่อย อันว่านเศรษฐีเนี่ยเขามักอันแดดแดดร่มรำไรจ้ะ ไม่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 ชอบแดดโดยตรง เขาสามารถอยู่ในที่ร่มได้ เพราะว่านี่เขาบ่เขาบ่ค่อยมีดอกที่เยอะ เขาสิออกดอกเพียงปอมทรายเบิ่งออกดอกแล้วก็ ก็สิเป็นไหลของเขาตามมา หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มตามปกติธรรมดา แล้วเขาก็สิดอกได้ดอกไม้ที่กอใหญ่ขึ้นแล้วก็ สวยขึ้น อันนี้ของปอมซ่าก็แบ่งมาจากเพื่อนจ้ะ อันนี้บ่ได้ซื้อ เขาแบ่งมาจากเขาเขาขอเขาขอที่เป็นไหลเขามา แล้วเขาก็มาเลี้ยงไว้ได้สักพักหนึ่งเลยล่ะเขาก็มา แยกใส่กอ นี่ ก็ได้ ว่านเศรษฐีเรือนนอก ถ้าเป็นเมืองไทยเขาก็สิปลูกข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้อง ว่านเศรษฐีเรือนนอกเขาเรียก เนี่ย สังเกตดูใบ ใบใบสีขาวเขาสีอยู่ข้างนอกใบเศรษฐีเรือนนอก เนี่ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะง่ายนิดเดียว เดี๋ยวปอมซ่าก็สิรดน้ำแล้วก็เอาไปแขวนจ้ะ